สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ เวลาอัดคลิปในที่เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ มาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับ ในช่วง สองสาม วันต่อจากนี้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถจะคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการจะปรึกษาผมโดยตรงนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ส่วนใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ใครอยากจะเล่น Goldspot นะครับ ใครอยากจะย้ายโบกมาอยู่ในสังกัดเดียวกับผมนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ เราจะได้มีอะไรเราจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ก็บอกเลยว่าทองคำเล่นยากนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับ แล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวบวกยาวใหญ่นะครับ ฉะนั้นแล้วทองคำเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบ sideway ไปมานะครับ แต่ว่ามีท่าทีลงเนี่ยมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันทำงานนะครับ ทีนี้ เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่น่ากลัว ต่อจากนี้ไปนะครับ มันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมพูดถึงภาพรวมก่อนเลยนะ ภาพรวมเนี่ยนะครับ เทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ เสียสมดุลแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะ จดเอาไว้เลยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะ หลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าสี่ห้า ลงมาได้นะครับ เกมพลิกเลยนะครับ กลายเป็นขาลงระยะกลางบวกยาวเลยนะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไหลลงกลับไปที่ประมาณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าสองห้า เลยนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะไหลลงไปนะครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเลยก็ได้นะครับ อาจจะไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยสำหรับด่านราคา หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าสี่ห้า ลงมาได้นะครับ ใครที่ มีดอยอยู่นะครับ มีโอกาสจะติดดอยนานพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบคำนวณตัวเลขจริงๆนะ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ห้า ลงมาได้จริงนะครับ ผมมองว่านอกจากจะ ลงมาถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าสองห้า แล้วเนี่ยนะครับ เป้าต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เนี่ยคือเป้าสุดท้ายนะครับ เราต้องมาดูว่าถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ลงไปได้เนี่ยโอเค แน่นอนอันนี้หลุดหลุดยาวแล้วนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ ก็ยังไม่หลุดนะครับ ฉะนั้นก็ต้องทำใจดีสู้เสือไว้ก่อนนะสำหรับชาวดอยนะ ทีนี้ไอ้เจ้าเทรนขาลงระยะกลางนะครับ ปัจจุบันยังทำงานปกตินะ แล้วก็จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าในช่วงพุธพฤหัสศุกร์นะครับ กรอบทองคำเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับ จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ห้า จนถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณ เอ่อ ห้าสิบ เหรียญเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ rebound กลับขึ้นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับ โอเค ถามว่าแล้วตอนนี้ในช่วงสองสามวันนี้เล่นอะไรดีนะครับ คือถ้าเรายึดตามเทรน ขาลงระยะกลางนะครับ ก็ต้องมองว่า ทองคำ rebound ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถเปิดขายเปิดขาย sell ได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าทองคำเนี่ยจะผ่านด่าน หนึ่งเก้าห้าห้า ได้นะครับ แต่ตอนนี้เวลานี้ถ้าเราจะเล่นแบบรายย่อยนะครับ รายย่อยเนี่ยนะครับ อยากเปิดขาย sell เปิดขาย sell ได้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าทองคำครับสามารถ rebound ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ จะต้อง stop loss ฝั่งเปิดขาย sell ทันทีนะครับ ฉะนั้นแล้วตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยวิ่งป้วนเปี้ยนที่ หนึ่งเก้าหกห้า หนึ่งเก้าหกหก นะครับ จะเปิดขาย sell ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ เพราะอะไร เพราะมันยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ ปรับตัวลงต่อถึงแค่ไหนครับ บอกเลยว่ามีโอกาสจะไหลลงต่อได้ถึงประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ นี่คือกรอบแรกนะ แล้วก็กรอบที่สองครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าสามแปด จนถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็มาสุดท้ายครับ มีโอกาสจะไหลลงถึงประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด จนถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ นี่คือสามไม้ ถ้าเกิดทองคำจะไหลลงมานะ แต่ถ้าเกิดเปิดขาย sell แล้วทองคำสามารถ rebound ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ ให้ stop loss ฝั่ง sell ทันทีนะครับ แล้วกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแทนนะครับ เพราะอะไร เพราะ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยเป็นจุดสตาร์ทของขาขึ้นระยะสั้นนะครับ ถ้าเกิดผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปได้ครับ อ่ะ บอกเลยว่าทองคำครับ มีโอกาสจะไหลกลับไปนะที่ประมาณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ และถ้าเกิดผ่าน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าแปดแปด จนถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ และไม้สุดท้ายครับ ถ้าเกิดทองคำครับ สามารถผ่านด่าน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยครับ ทองคำมีโอกาสจะกลับไปที่ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าหก จนถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ นี่คือเอ่อจุดเข้าซื้อเข้าขายทั้งหมดที่ให้ไว้นะครับ โอเค มีอะไรอีกไหม อ่ะ ไม่มีแล้วนะครับสำหรับ Goldspot นะ ผมพูดแบบชัดเจนแล้วนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านเองแล้วกันนะครับ ในส่วนของทองแท่งนะครับ แน่นอนครับทองแท่งตอนนี้เอ่อก็ค่าเงินบาทนะ ก็เดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนนะครับ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาทองคำก็ยังเคลื่อนไหวประมาณเอ่อ สามหมื่นสามพัน นะครับ จนถึง สามหมื่ สามพันห้าสิบ บาทถึงร้อยบาทประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้แล้วสำหรับคนเล่นทองแท่ง หกจุดห้า ครับเอายังไงดีนะครับอ่ะบอกก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ภาพรวมของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ครับยังเป็นขาลงอยู่นะครับแล้วก็จะยังลงได้เรื่อยๆนะแต่ให้จดจดตรงนี้เอาไว้เป็นจุดสำคัญครับ จุดสำคัญหมายความว่าถ้ามันจะเป็นเทรนขาขึ้นได้เต็มตัวจริงๆนะครับเอ่อจะต้องผ่านด่านราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปให้ได้นะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับแต่ถ้าเกิดจะซื้อแบบรายย่อยนะครับต้องมองแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดทองคำนะเอาผ่านด่านแรกก่อนแล้วกันนะครับให้มา rebound ผ่านด่าน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับผ่านด่าน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้ครับสัญญาณซื้อระยะสั้นจะทำงานนะครับไหลขึ้นไปเรื่อยๆครับก็มีโอกาสจะกลับไปที่ประมาณ สามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ จนถึง สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วทองคำเนี่ยสามารถผ่านด่าน สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทได้ด้วยนะครับให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับทองคำครับมีโอกาสขึ้นต่อไปที่ประมาณ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย จนถึง สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับแต่ อันนี้สำคัญเลย ถ้าทองคำนะครับยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือ สาม หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทยังไม่ได้นะแนวโน้มนะครับที่ทองคำ จะปรับตัวลงต่อนะครับจะไปอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับฟลุกจริงๆนะครับอาจจะไหลลงนะครับไปได้ถึงประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ บาทเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไปตามแผนนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ อ่ะจบแล้วนะครับสำหรับทองแท่งนะก็บอกแบบชัดเจนนะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้ทองแท่งควรเล่นอะไรดีนะครับ บอกแบบนี้ก่อน ใครอยากเล่น sell เล่นได้นะไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดผ่าน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้คนเล่น sell อยู่นะครับต้อง stop loss นะแล้วก็กลับหน้าเล่นไปฝั่งเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแทนนะครับน่าจะดีกว่านะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ในช่วง สองสามวันนี้นะครับยึดเอาด่าน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทเป็นเกณฑ์เลยนะครับ ใครจะซื้อก็รอให้มันผ่าน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับส่วนใครจะขายก็มี สามพัน สาม สามพัน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทเป็นเกณฑ์ stop loss นะครับก็คงมีแค่นี้นะครับ อ่ะฉะนั้นแล้วคนที่ถามผมว่าทองคำมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปสูงสุดนะครับได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมตอบให้แล้วนะว่าส่วนตัวแล้วมองว่าน่าจะกลับไปได้ที่ประมาณสัก สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ กับ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับ ก็คือสองเป้าที่มองเอาไว้นะครับ แต่ส่วนขาลงเนี่ยลงอีกลงได้อีกสักพักเลยนะครับน่าถ้าต่ำสุดก็น่าจะได้ถึงประมาณ สามหมื่นสองพันหกร้อย เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครเล่นฝั่งไหนก็บริหารพอร์ตดีๆแล้วกันนะครับอ่ะก็หยิบยกมาบอกกันแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะก็เอ่อเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนทองแท่งมีอะไรอีกไหม อ๋อทองแท่งอันนี้พีคเลยผมลืมบอกไปจดเลยนะจดเลยนะทองแท่งนะครับโอ้วันนี้ลืมบอกลืมไม่บอกไม่บอกไม่ได้เลยทองแท่งครับ เอ่อ ชะตากรรมของท่านนะครับฝากไว้ที่จุดจุดเดียวเลยนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ อันเนี้ยมันจะกลายเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์ของทองแท่งเลยนะครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทลงไปได้นะครับ อ่าตอบเลยว่ามีโอกาสจะไหลลงนะครับถึงประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย จนถึง สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วอาจจะไหลต่อลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับภาวนาอย่าให้ราคาทองคำปิดตลาดต่ำกว่า สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับปิดตลาดต่ำกว่า สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เมื่อไหร่นะครับเป็นว่ารู้กันว่าทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า ครับเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะจบครับเพียงแค่นี้แล้วนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับในวันอาทิตย์นะครับสวัสดีครับ